สติสาคัญที่สุดทุกคนทําความขเข,าขา้าใจคบคําว่าสติสติแปลว่านึกถึงข้านึกถึงคําบริกรรมพุทโธก็ให้มันพุทโธอยู่จังสันห้านึกถึงบทสวดมนต์บทนามาถุพุทธนังก็เอานามาถุพุทธพุทธนังอยู่จังสันที่นี่แต่ห้าเกิดคิดไปถึงเรื่องอื่นก็แสดงว่าสมาธิ าแล้วก็เกิดสมาธิได้พยายามให้รู้เท่าท่านเหตุเหตุทั้งหลายก็คือเหตุอันใดที่เหตุไห้สมาธิมันตั้งมันเหตุโดยการมีสตินึกถึงนี่เองฉะนั้นมากเป็นต้นผลเป็นปลายที่จริงมากกบผลคือน้องกันมันแหละ <c oughs> จนทำเหตุให้ดีจาถ้าต้องการสมาธิ ก็ต้องตั้งสติให้ดีในการนึกถึงพูดโทษท <Okay. S 1> ีเวลานัง่งก็ขอให้มีลมหายใจกำกัดไปพอกส,สมาธิสิตั้งมัน่นหรือว่าตั้งมัน่นขึ้นอยู่กับสติของเท้าเองค <Okay. S 1> ณะใดเทามีพูดโท็แสดงว่าสมาธิเทาก็ยึดไม่หันเป็นไปตามลำดับของมันเองลำดับขั้นตน้นสันนิกะ สมาธิลำดับขั้นกลางอุปจาระลำดับขั้นสูงสุดคืออัปปนาสมาธิทั้งสได้ตามลำดับใดก็ขึ้นกับสติของเฮาวยืนเ,เดินนั่งนอนได้ทั้งนั้นแหละหทุกคนวันนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่องของความเกิดเรื่องของค้อมตายแล้วไปเปลี่ยนภพภูมิใหม่แล้วเฮามาหาต้นเหตุสาเหตุ ขอ,ของความเกิดของทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตซึ่งในชีวิตทั้งหลาย,ลยแหล่เก็คือใจถ้าเาควบคุมใจไดว่าให้มันคิดไปเรื่องใดไปแล้วแต่ที่บ่มีความกังวนบลบ่มีอารมณ์อารมณ์ที่พอใจไดเพราะเรใจสองอย่างนั้นละเอื้อนว่าดับเหนียมันได้แล้วแต่ถ้าคิดถึงบุคคลคนนั้นคนนี้ความกังวลเกิดอารมณ์เขาจะสุขที่ พอเข้าใจนั่นแหละพบศาสตร์เกิดสิ้นแบบนั้นเองแม้นเข้าใจไม่เข้มงมหลงที่เท่าก่บบ้เข้าใจว่าเป็นนั่นคือเป็นห่วงน้อยระดับสี่น้องอันนั้นก็เกิดขึ้นกันั้นทงพยายามท้าเหตุก็คือดับเหตุยุดเหตุโดยการเข้าสังเกตความคิดนั่นแหละก็ให้มันคิดปรุงแต่งออกไปให้มันเป็นนั่นเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้มันเป็นได้ดั่งใจของเองนั่น เหตุเหตุให้มันถึงเธอผลมันจะได้เองเหตุก็คือสตินั่นแหละแต่สติเห้าพ่อขั้นก็ไปในการคลองแ่วทะแยบที่รราย,ยานพนังสมาธิมันแต่จับลมหายใจได้ถ้าพอนังนีการยืนก,ก็เดินหรือวิ่งหรือทำงานนั่นสิ การให้เอาเฉพาะคำบริกรรมไว้จังหวะสติสำคัญที่สุดเอาคำบริกรรมใบบริษัทเซลฟุทโธหรือเซลบุนใดบุหนึ่งใดทั้งนั้นแหละเพื่อให้เกิดความกระชินในการบระคิดปรุงแต่งเรืองอื่นทั้าตัวควบคุมความคิดทําให้มันได้เพราะว่าสาเหตุแห่งความเกิดทั้งเบิดด้วยการคิดนี่เองคิดปรุงแต่งเพื่อให้เกิดความกระได้ดังใจนั่นแหละถ้าเขาควบคุมความคิดไม่ให้เกิดความกระได้ดังใจได้ มันกะจบอยู่ในศาสตร์นี้ก็ต้องไปสางรบาร,รมีพอสุดไปนิพพานศาสตร์ใหม่อกบเราได้สางรบาร,รมีพอสุดเป็นสิ่งใดสิ่งหน,น,นึ่งในศาสนาบร,ราได้าสางเพื่อว่าจะไปสวรรค์พระมโลกอย่างจะว่าแบบเหตุตั้งใดเทาสิรักษาจิตรักษาความคิดของเทาใดให้มันแน่นนะงนั้าขึ้นก็เก่าอีกโดย มีวิธีก็คือว่าทุกคนจับจุดอุณหโลมนั่นแหละให้ฝึกให้ฝึกให้มันเป็นคือมันสิคุ้มได้สองด้านด้านที่หนึ่งก็คือขั้นบริกรรมด้านที่สองคืออาการจิตที่มันเกิดมันก็เป็นจุดดีอยู่อย่างหนึ่งมันก็เป็นตามลำดับของภัยของมันนั่นแหละคือว่าในขณะที่ท้านบ่ท่านได้สามารถเข้าถึงปัญญาได้ในความรู้อันสูงสุดโดยการรู้เท่าท่านนั่นแหละปัญญาก็ดี รู้เท่าท่านสิ่งที่มากกระทบทั้งเบิดทั้งตาง่งงางหูจมูกปุ๋ยไกใจมันจีบกระดิปไปบึ๊บหยุดเลยปัญญามันเป็นสื่อของการดับถุกปัญญาก็ดี <c oughs> ที่นี่เหตุจังใดกะเหตุจังใดห้าสิประค้องฟ้องดูซึกนึกคขดของเ้าให้อยูใ่ในอารมณ์อันเป็นกุศลใดจึงมีการฝึกหัดด้วยการจับจุดอุณลมจุดอุณลมหรืออาการพิติตนั่นแหละ เป็นเครื่องยืนยันว่าเฮาเป็นผู้อยู่ในชาติคำบริกรรมกล่าวาไปบนันีความรู้สึกที่เกิดอาการผิดติขึ้นใั้นระวางการหนาผากเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้อยู่ในชาติคำว่าชาติเหตุเฮาไปเกิดที่พมลกใดแต่กห้สังเกตความรู้สึกเขาจะความว่าบด้ก,กัรวนบน่ได้รลหล่อนกับเรื่องใดเพื่อป้องกันตัวเอง เราก็ามตายไม่ได้ตลอดมันบริบวาต้องป่วยได้จังายตองอายุเท่านั้นเท่านี้ได้จังความ่ตายนี่ไม่ได้ตลอดเลยถ้าจึงทําสติเห็นมันดีโดยการส่งอารมณ์มันเป็นกนุศลรือสรงชาติเองพวกนั้นสิเห็ุได้ว่ามีจากีาบบอดจุดอุณหภูมิอาการปิติที่มันเกิดเกิดระวาง เป็เป็นเลยยังเพราท่านเป็นเนาะหรือเป็นแล้วหรือเป็่นกนั่นอีกอาการสาสา,สาที่แรกมันสิไหลจากสักสันจมูกดังเฮาก่อนไม่ไปขึ้นมนั่นแล้วมันสิเป็นนิ่มๆนุ่นนงๆสบายๆนะ เวลาเห้าย่างไปย่างมาหรือทํางานดูกินเขาอยู่มันก็เกิดกันได้ทุกคนต้องอาศัยการฝึกเพือพ่อป้อ,องกันไ้บ่ใยเห้าหนั้นคิดออกไปนอกหลุมนอกทาาออกไปในท่าให้เกิดอารมณ์บดีนจึงบอกว่าให้สรงอารมณ์มาเป็นกุศลไหวป้องกันตัวเองเด้กย, <c oughs> ย้าหน่อยตายไปสวรรค์พระมโกมนก็นยังดีกว่ายังอื่นไปเนาะเห็นว่า จะไหวฝึกเอาเรียนเอาในหนังสือนั่นแหละถ้าเว้นแล้วกับเขาว่าต้องฝึกอย่างยากแกละโอ้กูรูจุดเมื่อแล้วเนี่ยครับจับตรวจแมนแมนผู้บอส่งให้ม่นเกิดอาการปีเกะตามรูจุดเมื่อแล้วจุดมันขึ้นใจจุดมันขึ้นค่อมคิดกูต้องวดคุมเคลื่อนคิดให้ได้กดคุมมจุดตรงนี้เห็นยังกระางเราต้องไปคิดไปเร่องได้เลยน่นเข้ามพอใจเลยเข้าอใจ ยิ่งยังกระตามต่างหูจมูกยืนกายสัมผัสย,ยังกระเดาะเต่นถ้าเ้าหยุดความคิดได้บ่คิดไปบ่ปรุงแต้นไปมันก็บ,บ่าอาจสามารถจะเกิดความรู้สึกได้ดอกถ้ามันบ่าอาจสามารถเกิดความรู้สึกได้พกมันกระดับตอนนั้นแหละจี้เอาอยู่งมองมันจะจอดอย่ด้วจักต้นเหตุมันสายเหตุมันแบะไหนจี้เอาอยู่นี่พอใจเนาะเออนั่นแหละจึงพยาย,ยามที่จะคิดถึงเฉพาะ พุโทโธเลหรือบทสวดมนต์บทใดบทนึ้นที่เขาเอามาตัาง้งไปเป็นเครื่องยึดเพื่อว่าให้มันฟุ้งซ่านไปในการคิดถึงเรื่องนั้นผู้นั้นผู้นี้อันนั้นอันนี้กันในเมื่อรู้แล้วว่าความคิดทั้งใดความคิดอนใดก็แล้วแต่ที่คิดแล้วเกิดข้อมู้สึกแม้กระทั่งความยินดีพอใจพบได้เกิดขึ้นแล้วความไม่ยินดีพอใจกับพบได้เกิดขึ้นแล้วนะเหตุทั้งใดท้าสิบบอนี้วามรู้สึก ทางใจเ,นะเนี่ยตัวนี้สำคัญมากๆแสดนสติจึงสำคัญที่สุดอีกอ,อ,อันหนึ่งแหละจงบอกว่าหาวิธีหายรู้หายท่านจะคิดปรุงแต่งออกไปในตาหูจมูกด่ินกายเป็นกระทบกระทันสัมผัสสัมผัสอันนั้นอันนี้เคยยื่ยนคำว่าดับพัดสะพัดสะกันละ่ะคือความรู้สึกความรู้สึกทางตาความรู้สึกทางหูออพอใจเลย เห็นปั๊บพอใจเลยเห็นปั๊บสร้างเลยนั่นแหละเอนว่าภาษาต่างๆภาษาทั้งหูไย่ยงนเขาเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้เพราะพอใจเลยนะหรือว่าพ่อใจเลยเนี่ยเรียกว่าภาษาเด้อภาษาก็เป็นพระใจคือเวทนาอยู่แล้วเนี่ยอันจะไปใส่ว่าคือความรู้สึกสุขกับทุกขพอใจกับไม่พอใจเนี่ยไอตัวไม่สุขไม่ทุกข์มันพันดิรู่เรื่องบันไดหรอไออุบไอตัวอุบัติการ่ดเขาจะย่ำดับภาษาเอง วิธีดับพาาัสะก็คือรู้เท่าท่านความคิดในขณะติตาหูจมกูกบินกายไปยประทบประทันนั่นเองถ้าเขาบอกคิดไปแล้วพัสสะมันกระดับของมันเอง,องนะจับเอา,า,ามองความคิดนี่เด้อง่ายๆจับเอามองนี่แหละวิธิคิดไปอย่างคิดไปเกิดไปตายมันได้อีกนะบุญที่แท้จริงนะบ่แมนที่ที่เด้อคือความสงบใน่นตัวเองนะี่ะบุญ มันบอกว่พาพระกับบุญใหยย้ยไปบ้าด้เดิ <c ười> พระพุทธเจ้าก็เอาบุญใหย้ยไปบ่ได้ภาษาหยังกับเฮาสาวกเนาะเออเว้าขนาดนั่นแหละบุญเกิดจากไสเอาบุญเกิดจากตัวเฮาเองเด้เนะาะเฮาต้องทําความสงบกับตัวเองเนาะเห็นบ่ล่ะพระบ่ได้ดเอาก้อนบุญให้ายไเด้ดพระก็บ่แม่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไปเสษนั่นเศษนี้ไปอีกเพราะนั้นเฮาต้อง ทำความขอใจครับเข้าว่าบุญของตัวอกอกาหดีกันบุญกับแปลว่าความสงบเย็นนะั่นคือจัง้งแดสิสงบเย็นก็จะคิดปรุงแต่งในความอยากได้อย่างดีอย่างนี้อยากเป็นกันแต่ปัจใจตัวเดียวเพื่เอเก่ายังแยงก็ดีควบคุมความคิดไ้จะใส่เห็นมันลยว่าบอ้มเอามันอยูบางนีกับไปใส่ชีวิตประจำวันยังกันแล้วแต่พยายามทิ่มให้ใหเร็ว ได้ตายเห็นเรือนั่นเรือมีก็ตามไม่หูไง้ยินี้เรือนั่นนีก็ตามนจะูก่เด็กกินนั่นกินมีไอ้กินหอมมันบ่คอยว่าปันใดรอบไอ้กินเหม็นที่เหม็นแม่มึงแท้กวะนะ่าเนาะยิงไปเหยียบทางดาไปเรื่อยแล้วเนะ <c oughs> าะไปที่ก็ว่า <c oughs> นี่ไปทมหาเจ้าของมันอยู่เด้เออเนี่ยไปทมหาเจ้าของมันอยู่แท่นที่สิดบก้มกิดตัวนี้จะไปทมหาเจ้าของไหม คือไฟใหม่หัวเนี่ยเนาะไฟจูดนี่ไปตามหาผู้จูดยูอเนาะไฟใหม่หัวเฮ้า,น,น,า,านี่ดนานจัดกละอรคือประดับไฟสะก้อนเนาะสาเหตุมันทั้งเป็นใจเป็นไงใจเป็นกระท่าน,นกือกระเาใจคือความคิดทั้งใดกระเ้าเกิดกระาตายจะดีออันบ่ผ้าเกิดก็หยุดความคิดใดแต่สติจึงสำคัญที่สุดเอาละพ่อสงสัยยังกันถามอันอ,อื่น ठीक <laughs> है